คุณดนัยมีประเด็นที่จะต้องเข้ามาเคลียร์นะคะเดี๋ยวเราไปทักทายคุณดนัยพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณดนัยคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์และคุณประจักษ์ครับขอบพระคุณครับ
หาย หายไปไหนคะมีคนฝากถามเต็มเลยค่ะเนี่ย ต้องขออนุญาตถามจริงๆว่าจะไม่ถามแต่เขาถามมาคุณดนัยหายไปไหนคะ ส่งเสียงมาแทนหายไปไหนคะเออ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ที่จริงผมไม่ตั้งใจจะส่งเสียงมาเลยนะเนี่ย
อืม
แต่ที่ต้องส่งเสียงมาด้วยเหตุผลเดียวจริงๆระยะนี้ข่าวลือมันเยอะ
ค่ะ
ลือว่าถูกปิดรายการ
เออ
ลือว่าจะย้ายช่อง
เออแล้วย้ายไหม
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นพูดกันชัดๆเนี่ยนะครับว่า ยังไม่ถูกปิดรายการ
เออ
และไม่ย้ายช่อง
ยังอยู่ที่นี่อืม
ชัดเจนไหม
อืม
แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าสาระจริงๆที่ ต่อสายเข้ามาคุยกับคุณอมรรัตน์กับคุณประจักษ์นะฮะ ก็ต้องย้อนความกลับไปเมื่อสักวัน วันที่สิบสิ
ค่ะ
ใช่ครับสิบธันวาครับ
อ่าสิบธันวาจำได้ใช่ไหมครับว่าที่กระทรวงพัฒนาสังคมมีม็อบคนพิการปลดแอกไปปรากฏตัวที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะเขาไปเรียกร้องข้อเสนอคนพิการต่างๆให้ภาครัฐได้รับรู้รับทราบว่าเขามีความเดือดร้อนใจอะไรอยากให้ภาครัฐแก้อะไรบ้างค่ะ
เขาก็ไปเปิดการแสดงตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่
หลังจากวันนั้นเขาก็ผลิตคลิป
อืม
เขาก็ผลิตคลิปแล้วก็ชูดขึ้นโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ขยับมาอีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรานำเสนอเรื่องนี้ค่ะอืม
ศุกร์ ศุกร์ที่สิบเอ็ดเนี่ยเราก็ไปเจอคลิปของขบวนการคนพิการปลดแอก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งสาระ ในคลิปที่เขาทำกันขึ้นมาและเผยแพร่กันออกมานั้นเราเห็นเราก็ตกใจ จริงหรือเปล่ามีอย่างนี้จริงไหม
อืม
อืม
ถ้าฉะนั้นแฟร์ๆนะ ย้อนความกลับไปนิดหนึ่งย้อนความกลับไปนิดหนึ่งไปดูคลิปที่
คลิปวันนั้น
ที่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  คนพิการปลดแอกเขาผลิตแล้วเขาปล่อยออกมาสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะไปดูคลิปนิดหนึ่งเชิญฮะ
ค่ะ อ่ะจะได้นึกเรื่องราวออกนะคะเชิญเลยค่ะ
รัฐบาลไม่เคยสนใจที่จะเป็นหนทางที่จะขึ้นกับคนพิการแบบนี้ไม่มีเลย ที่กมที่ ที่กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์พมแท้ๆนะครับ ที่จริงจะต้องให้มีคนพิการขึ้นได้ด้วยครับ ผมขอประณามการที่กระทำแบบนี้นะครับ ถ้าผมเป็นคนพิการที่ใจไม่ถึงขึ้นมานะครับ ประชาชนจะไม่ได้คนอื่นๆ จะไม่ได้มีชีวิตที่ดีครับ เราจะต้องเอาประชาธิปไตยกลับคืนมา คนพิการต้องได้อยู่ดีกินดีครับพี่น้อง รัฐบาลไม่เคยสนใจที่จะเป็นหนทางที่จะขึ้นกับคนพิการแบบนี้ไม่มีเลย ที่กมที่
อ่ะวนละวนละ ค่ะคุณดนัยคะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
เห็นคลิปแล้วชัดเจนมากเลยเขาไปกระทรวงพมแล้วกลุ่มคนพิการเขาก็ไปประจานไงว่าเอ๊ะทำไมหนทางมันไม่มีทางลาดสำหรับคนพิการ
ครับ
อืม
อันนี้ในคลิปตามคลิปที่ปรากฏค่ะอืม
ครับ
ตายไฮปาร์คเลยครับ
ครับเมื่อวันเมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเราก็หยิบเอาคลิปของขบวนการคนพิการปลดแอกคลิปนี้มาเผยแพร่
มานำเสนอใช่ค่ะอืม
ถูกไหมถูกไหมคงคงคงคือเขาปรากฏอยู่ในเอ่อ
อืม
ทวิตเตอร์ในกลุ่มของพวกเขานั่นแหละ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ใน Twitter ของพวกเขากันเองอีกหนึ่ง Twitter นั้นก็ได้เอาภาพนิ่ง หนึ่งภาพ
ค่ะ
มาโพสต์แล้วก็แล้วก็บรรยายประกอบเป็นถึงกระทรวงแต่ทางคนพิการ
ยังไม่มีนะ
แล้วก็ question mark แล้วก็ question mark แปลว่าไม่มีอะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะ
เราก็เอาสิ่งเหล่านี้มานำเสนอพอนำเสนอไปเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
ผมจำได้เลยพอตกสายๆนิดหนึ่งปลัดพัชรีปลัดกระทรวงพมปลัดพัชรี
ค่ะ
ก็สะกิดมาแรงพอสมควรแล้วก็เข้าใจนะ
อืม
ปลัดพัชรีปลัดพมก็บอกว่าใช่ใช่
อารยกุลอืม ค่ะ
ปลัดพัชรีก็บอกว่า อยากให้ตรวจสอบซ้ำอีกทีกระทรวงพัฒนาสังคมเขามีทางสำหรับวีลแชร์คนพิการไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
สาระที่เขาเอามาประจานในคลิปเนี่ยมันไม่จริงประมาณนั้น
อืม ค่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อปลัดท่านยืนยันมาอย่างนี้เราก็แฟร์ๆนะเราก็ต้องนำเสนอข้อมูลซีกของกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ และไม่แค่นั้นนะคุณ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 บุญยอดคุณบุญยอดก็ได้ถ่ายคลิปเลยได้ถ่ายคลิปเลย ว่าว่าที่พมเนี่ยมันมีทางสำหรับวีลแชร์คนพิการ
มันมีทางสำหรับคนพิการ
อืมคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะฮะ
ไปดู ผม ผมเข้าใจว่าก็คงจะมีคลิปขึ้นจอนะฮะก็เป็นคลิปจาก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 คุณบุญยอดเนี่ยนะครับ
นี่นี่นี่ใช่ใช่อืม อืม
ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันข้อมูลจากซีกของคนพิการปลดแอกกล่าวหาว่าไม่ได้ทำทางคนพิการ
อืม
แต่ข้อมูลจากปลัดข้อข้อมูลจากคุณบุญยอดประชาธิปัตย์ยืนยันว่ามีทางสำหรับคนพิการ
ค่ะ
ก็ก็ก็แฟร์ๆก็ต้องนำเสนอให้มันครบถ้วน
ค่ะจริงอย่างนี้ท่านปลัดอธิบายแบบนี้ค่ะคุณพัชรีอารยกุลบอกว่าอาคารของ
ครับ
ครับ
กระทรวงเกือบทุกอาคารเนี่ยมีถนนทางลาดรองรับคนพิการแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนอยู่ระหว่างการปรับปรุงแก้ไขอยู่ก็มีบ้างบางส่วน
ครับ โอเคครับ
ก็แสดงว่าเกือบครบทั้งหมดอาจจะมีบางส่วนหลงหรือบางจุดหลงหรือเปล่าเพราะว่าที่คนพิการไปเขาก็ไปที่พมมันมันคนละจุดกันหรือเปล่าอืม
ครับ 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 นั่นสินั่นสิ
มันต้องอธิบายให้ชัดว่ามันคนละจุดหรือเปล่าแต่เขามีหรือไม่ไม่ไปขึ้นทางลาดเขาหรือเปล่านี่ก็ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆถูกไหมคะอืม
นั่นสิ นั่นสิ ถ้าเช่นนั้นถ้าถ้าเช่นนั้นก่อนที่จะวางสายผมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันก็คือว่ากระทรวงพมเนี่ยเขาทำทางสำหรับคนพิการ
มีเขายืนยันอืม
มีทั้งที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังทำเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
รับทราบกันตามนี้
อืม
หันกลับไปทางซีกกระบวนการคนพิการปลดแอกที่เอามาประจานพมกล่าวหาว่าไม่ได้ทำทางไว้ให้คนพิการอย่างนั้นมันเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกก็คือ
ค่ะ
มันเป็นกลยุทธ์
อืม
สร้างประเด็นเพื่อให้ตัวเองเป็นข่าวแต่ถ้าเป็นกลยุทธ์สร้างประเด็นเพื่อให้เป็นข่าวถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆก็ ก็ก็ก็น่าเกลียดนิดหนึ่งแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนพิการปลดแอกเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่รู้
ครับ
เขาไปขึ้นในจุดที่มันไม่มีทางคนพิการก็มองกันกลางๆนี้ก็แล้วกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะนะนะ
อ่ะ
อืมคือเขาเขาคงไม่ได้มาที่นี่บ่อยแล้วก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงทางลาด
ถ้างั้นผม ไม่ทราบ
ไม่ใช่คนแถวนี้อืมเขาไม่ใช่คนแถวนี้
อยู่ตรงไหนนะ <laughs> ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ทราบแต่ก่อนอื่นนะคุณประจักษ์ต้องกราบขอบพระคุณคุณประจักษ์ที่
เออ
ครับ
เข้ามารับภารกิจแทนขอบพระคุณนะฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเคนะถ้างั้นประมาณนี้ก็แล้วกันอย่าไปลือนะว่าหมาแก่หายไปไหนหนึ่งยังไม่ถูกปิดรายการ
ค่ะ อ่ะยืนยันอีกชัดๆที่ยังถามกันมาเนี่ยอืม
สอง ไม่ได้ย้ายช่องเอากันชัดๆก็แล้วกัน
ครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าหมาแก่จะไปปรากฏตัวที่ไหน
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ช่องเก้ามันก็คงจะเป็นอะไรที่เป็นรายการอื่นๆนะอย่างนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
นะโอเค
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมคุณดนัย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์
ก็อุ่นใจได้นะครับสำหรับแฟนๆของคุณดนัย
คือเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ยังไงปีหน้าเรายังเจอกันอยู่แล้วยังเจอที่ช่องเก้าด้วยนะคะก็มาสยบข่าวลือสักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณดนัยหายไปแม้ว่าจะป่วยหรืออะไรคนจะคิดกันเยอะถูกสั่งพักรายการบ้างละถูกสั่งปิดรายการบ้างละแล้วมีประเด็นเรื่องพมที่อยากจะมาเคลียร์ด้วยก็รับฟังกันตรงนี้ชัดๆนะคะว่าทางกระทรวงพมเขาก็ขอเคลียร์อ่ะแล้วก็แฟร์นะคะในการที่จะเคลียร์ให้เขานะคะว่าเขายืนยันว่ากระทรวงพมเขามีการทำทางต่างๆสำหรับคนพิการ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วจริงๆเดี๋ยวนี้เราก็เห็นหลายสถานที่หน่วยราชการต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องมีทางสำหรับคนพิการโดยเฉพาะห้องน้ำด้วยนะคุณประจักษ์อืม
ใช่ เพราะว่าเป็น เป็นเรื่องที่ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องยึดถือปฏิบัตินะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับบรรดาผู้พิการตามสิทธิของเขานะฮะ
ค่ะ